베트남 보트피플 출신 두 명이 다시 본국 나라로 돌아올 수 있었을 때 그렇게 죽어나간 많은 사람들의 영혼을 달래기 위해서 지은 절이 바로 지금 가시는
ทะเลหาด ป่า เนี่ย แพกะละมัง แพกะละมัง
선자사원의 영은사라고 보시면 돼요.
ที่เวียดนาม มาดูเขาจับปลาด้วยกะละมัง
무슨 말씀인지 아시겠죠? 여기가 짓고 난 다음에 비밀의 사원으로도 불렸어요. 왜냐면 여기 절을 지으면서 지금 보시는 해수관음보살이 엄청나게 돈을 많이 들여서 세운 해수관음보살이에요.
ริมทะเลของโรงแรม พายายบินมาชายทะเลตอนเช้า ไปดูเขาขายไอ้ปลาลูกเขาจับปลามาขายเนี่ย โอ้คนมาเล่น น้ำ ตอนเช้าเลย อากาศจะเป็นอย่างนี้มืดมัวเป็นหมอก ที่เมืองดานัง ดูเขาจับปลาแล้วเขาก็ขายสดๆเลย ดูปลาเยอะแยะเลยยายบิน เสื้อ เนี่ยเขาลงเรือ กะละมัง <laughs> จับปลาเรือกะละมังเสร็จเขาก็มาขายสดๆเลย ใช่ไหมยายบิน เร็วๆเร็วๆไปดูเขาขายปลา โอ้ ทรายละเอียดมาก เร็วๆเร็วๆไปดูเขาขายปลาลูก เนี่ยเขาจับปลากันอย่างเงี้ย ขายจับปลาปลาซิวตอนเช้าเช้า 야, 고기 잡아. 고기 잡아. มาเที่ยวทะเลตอนเช้า ที่พักหน้าโรงแรม ทางเดินออกมาก็มีแต่ป่า <laughs> 봐라 봐라 봐라. 문 내리 가지 말고.
가자.
가자. เขาลากปลา ดูเขาลากปลา
나가, 찍어줬잖아. 가자.
ดูเขาลาก
아닌가?
ปลา
엄마 이거 봐봐.
이게 땡기네.
엄마 이거 봐봐.
어? 아,เขา일사하네 아침에. 이렇게 땡기라.
요렇게 댕겨 잡다
엄마 이제 가야 돼. 잠깐만
ทางลงไปริมทะเล
여기는 벌레가 많아요.
<laughs> มีแต่ป่า ป่าดงดิบ ทางลงริมทะเลของโรงแรม
벌레가 많으 면 내가
โรงแรมลงไปทะเล มีแต่ป่า รถ โอ้พกจับมากเลย <laughs> มาทะเลเวียดนาม นางก็วิ่งลงทะเลทรายขาวมาก ละเอียดมากเลยทราย <laughs> เดี๋ยวพี่นะ ไปดูทะเลดิ
쑥?
เนริกาบ้าไปเลย
가능하겠냐 이거.
ฮะ
와, 배구다.
เออ หมอกบแพ้ก็
배구.
ทะเลเวียดนามนะวันนี้ อยากเล่นทะเลไหมยายบิน มาไกลนั้นมานี่มาทะเลเวียดนาม โอเค ยายบินอะ พานางไปกาแฟ กาแฟเวียดนาม <laughs> 사람เยอะ 이호차 กาแฟเวียดนามนะจ๊ะ อยู่ริมทะเลชายหาด ก็จะประมาณนี้ค่ะ ชายหาดนะจ๊ะ ชายหาด จะประมาณนี้มากินน้ำมะพร้าว พานางมากินน้ำมะพร้าว มะพร้าวสดเวียดนาม โอ้ พานางมานั่งร้านกาแฟ เดี๋ยวพี่น่ะพักแค่นี้นะ เถิบตา นางมากินน้ำมะม่วง แล้วมาแย่งกินมันน้ำมะพร้าวแม่นะ ใช่ไหม ร้อนไหมยายบินร้อนไหม นี่กาแฟ <laughs> กาแฟแบบธรรมชาติมากที่เวียดนาม ที่ทานัง เวียดนามทานังชวนนั่นแต่พาได้สะ
아니 그게 위에 선풍기 돌아간다.
อ๋อ <laughs> มีพัดลมพัดลม 여기 선풍기 있다 이가. 앞에 아빠 앞에.
พุทรานางจะกินพุทรา
이게 뭐야?
มักกะทันลูกมักกะทัน <laughs>
자두.
먹어볼까?
เออ พุทราเนี่ยพุทรา เป็นไง เปรี้ยวไหม อะไรหวาน กรอบไหม มะม่วงสุก เวียดนามเนาะ ใช่ไหม อะไรล่ะ อร่อยเหรอโหอร่อยแล้วกินคนเดียวหมดเลยนะ ไว้ให้แม่ด้วย
두 팩 더 있어.
ฮะ ทูเพกทอยส์เหรอไม่แม่อยากกินของหนูอะ
욕심쟁이.
310달러인데.
แม่อยากกินของหนู
리치.
100달러에 13만.
อืม อยากกินเงาะ อยากกินอะไรด้วย อืม อยากกิน
지갑 좋지.
กินเงาะแล้วกินอะไรด้วย
나 이 씨 키우고 싶어.
อืม
5만짜리 넘는데, 이거 5만짜리였나?
อืม กินเงาะแล้วกิน
한국이랑 다른 게
มันจะหวานมันสดไงลูก มันสด
더 달달하고
อืม
맛있고.
มันสดแล้วก็หวาน ใช่ไหม ถ้าฮังกุกอะมันจะเหี่ยวแล้วมันไม่สดแล้ว อันนี้คือชิกจบเลยเขาทำเขาปลูกที่นี่แล้วก็เขาก็เก็บขายลูกอ่ะเดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่กิน
잡숴봐.
อ่ะ
맛있겠지?
อืม
난 이만 과일 먹으러.
อืม มาเวียดนามเพื่อจะกินผลไม้ใช่ไหม กินผลไม้ที่ถูกใจที่ชอบกิน ยง ยง ยงกว่า ชอบกินมะม่วง ก็ต้องมา
맛있죠, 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 맛있죠.
เวียดนามบินมากินที่เวียดนาม